ใต้ด้วยนะครับ อ่า ตอนนี้ก็รู้สึกว่าแม่นอกไส้ก็จะช่วย อ่า พานะครับ ช่วยบริจาคนะครับ อ่า ไปภาคใต้นะ <laughs> ก็บอกง่ายๆเลยนะ เอฟ ซี นะ เขาอยากบริจาคก็บริจาคไปสินะ เออ ของเราเนี่ย เราจะทำหรือไม่ทำหรือยังไงเนี่ย ใช่ไหม เราก็ไอ้นี่อยู่แล้วนะครับ มาร่วม ร่วมด้วยช่วยกันอยู่แล้ว เพราะเราอยู่ในประเทศอยู่แล้วถูกไหม เออ คนละห้าบาทสิบบาท น้ำแพ็คสองแพ็คได้หมดนะครับ มันก็ช่วยเหลือกันได้อยู่แล้วนะ มันขึ้นอยู่กับ อ่า แรงศรัทธานะ แล้วก็ใจที่คิดอยากจะทำแหละนะครับ เพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของส่วนรวม เออ ก็ว่ากันไป อ่ะ ก็มาเข้าเรื่องเข้าราวกันเลยแล้วกันนะครับ เอฟ ซี คุณหมวดบัวทองนะครับ สวัสดีครับผม ก็ยิ่งอยู่ก็ยิ่งเห็นนะครับ ยิ่งอยู่ก็ความผิดก็โผล่มาเรื่อยๆนะครับ นะ คือโผล่เหมือนกับมัดตัวตัวเองอ่ะ โผล่มาก็คือมัดตัวเองครับ มัด มัดแน่นเลย เออ จากอะไร ก็จากคลิป จากไลฟ์สด จากอะไรนี่แหละ เอฟ ซี จากคำบรรยายของเขาเองทั้งนั้น มันก็จะเป็นเครื่องการันตีแล้วก็เครื่องยืนยันได้ดีที่สุด นะ ถ้าเกิดเราไปเอาหลักฐานจากคนอื่นมาเนี่ย ก็เป็นไปได้ว่าเออคนนั้นเขาอาจจะมีปัญหากันใช่ไหมเอออาจจะโกรธ โกรธกันหรือว่าเป็นปฏิปักษ์กันนะครับ มันก็เป็นการใส่ร้ายก็ได้ ถูกไหมล่ะ เพราะว่า อ่า หลักฐานแบบนั้นน่ะ มันเป็นการกล่าวหาถูกไหมล่ะ แต่อันเนี้ยมันเป็นการที่ว่าโปรโมตตัวเอง <laughs> โปรโมทด้วยวิด้วยมีการชี้แจงเรื่องการกระทำนะครับ แล้วก็การปฏิบัตินะรายละเอียดยังไงเป็นแบบไหนเขาจะ เขาพูดง่ายๆว่า เราจะเข้าใจในในเรื่องราวที่เขา present เลยนะครับ เออ เราเข้าใจเขาเลย เพราะว่าเขาเป็นคน present งานนี้เอง <laughs> นะ ทำยังไง เอ่อทำแบบไหน ขั้นตอนทำแบบไหนยังไงนะครับ แล้วก็อธิบายไปว่าที่ตรงนั้นของใครนู่นนี่นั่นเห็นไหม คือสำเร็จในคลิปนั้นคลิปเดียวเลย จบเลยนะ เอฟ ซี ไม่ต้องไปไม่ต้องไปสืบ ไม่ต้องไปหา ไม่ต้องไปตรวจสอบหาประจักษ์พยาน อันนั้นคือประจักษ์พยานดีที่สุด แล้วก็แล้วก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย เออ เป็นประจักษ์พยานที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่สุด เพราะว่าอะไร ก็เขาเป็นคนอธิบายเองไง น่ะ เห็นไหม ถามว่าน่าเชื่อถือไหม โอ้โห ยิ่งกว่าน่าเชื่อถืออีก ไม่น่าเชื่อถืออันนี้แล้วจะไปน่าเชื่อถืออันไหนถูกไหมล่ะเออเพราะฉะนั้นงานเนี้ย มัดตัวเองนะครับ เอฟ ซี มัดคอตัวเองเอาไปแขวนไว้เลยเออไม่เหลือนะครับ เราไม่ต้องไปหาแล้วก็บอกแล้วไง ไม่ต้องไปหาพยานนู่นนี่นั่นเลือกให้คนบอกต่อ เป็นต่อเป็นต่อไปอย่างเงี้ยไม่ใช่ ไม่จำเป็น ไม่เหมือนอย่าง ไอ้ไอ้นั่นแหว่งใช่ไหมล่ะอ่าไม่เหมือนอย่างไอ้ ไอ้ปลาแหว่งปลาแหว่งนี่ เหมือนกับสายตาคนอื่นแล้วบอกต่อในลักษณะนั้นมีการบอกต่อกันมาเออเพราะมันไม่มีคลิป อธิบายใดๆทั้งสิ้นไง <laughs> นะความน่าเชื่อถือมันก็มีถามว่ามีไหมมันก็มีแต่มันน้อยกว่าที่ตัวเจ้าของ present เองนะครับเออบรรยายเองอันนี้เราจะเห็นเลยนะว่าเขาบรรยายได้ละเอียดเราเข้าใจในเนื้อเรื่องเลย เนี่ยว่าเป็นที่ของใครเป็น อันนู้นของใครนี่ของใครนะครับแล้วก็ เริ่มงานแบบไหนทำจะทำอะไรเห็นไหมมันมันชี้แจงรายละเอียด ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นที่ เป็น เป็นประมาณก็คือปักหมุดให้ด้วยว่าที่ตรงนั้นอยู่ตรงไหน <laughs> เอฟ ซี ว่าจบไหมแอดว่าจบนะ ก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากหรอก เอฟ ซี นะก็อธิบายขนาดนั้นมันละเอียด ละเอียดมาก สวัสดีคุณใบย่าด้วยคุณ ณัฐ รดานะครับ อ่า นี่แหละก็ว่ากันไปคุณนิตยานะครับคุณมนพิเศษนะครับคุณยายหนูนะครับหมวดบัวทองนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับนี่แหละ มันเป็นอะไรรู้เปล่านะคุณโวนะครับสวัสดีครับผม คืออะไร เขาตายเพราะว่า คำพูดของเขาเองตายเพราะคลิปนะครับตายเพราะไลฟ์ของเขานั่นแหละ การอธิบายเนี่ยช่วยกันอธิบายด้วย <laughs> ช่วยกัน present ด้วยโอ้โหมันมันเข้านะ เอฟ ซี นะมันเข้าอ่ะเออมันเข้า ไม่ต้องไปเอ้ย หลักฐานไม่เพียงพอนู่นนี่นั่นโอ้ไม่ใช่เลย เอฟ ซี <laughs> ไม่ใช่หลักฐานแน่นนะครับแน่นโอ้โห อธิบายเป็นฉากฉากเป็นขั้นเป็นตอนขนาดนั้น เออ ไม่น่าเลยนะ เอฟ ซี นะแอดบอกไม่น่าเลย อย่างนี้ ไม่ไม่ไม่ตุยตอนนี้จะไปตุยตอนไหน เอฟ ซี เออ คือเตรียมเงินไว้แหละนะ เอฟ ซี นะบอกได้เลยว่ามันต่างกรรมต่างวาระนะครับเออต่างกรรม ต่างเหตุการณ์นะครับโอ้นะครับไปทั่วเหมือนกันเนาะ เอฟ ซี เออ เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้นะคนเรามันก็เป็นไปได้นะ เออไม่อยากจะคิดเลยไม่อยากจะคิดสงสาร <laughs> เออใช่ไหม คุณสิริกุลสวัสดีครับคุณกล้วยของสิบนะครับสวัสดีครับผม คือหลักฐานของเขาเนี่ย เราไม่ใช่ได้มาแบบชาวบ้านจากชาวบ้านนะ ไม่ใช่ได้มาจากชาวบ้าน ได้มาจากของเขาเอง มันเป็นการยืนยันแล้วก็การันตีได้เป็นอย่างดี คำพูดน้ำเสียง อาการบรรยายนะครับ ในในเนื้อเรื่องของเขาเนี่ย มันอธิบายได้ค่อนข้างจะละเอียด เออ ว่าทำอะไร ใช่ไหมทำอะไรจะเพาะปลูกอะไรนะครับ หรือ พูดง่ายๆว่าสถานที่ตรงนั้นอยู่ที่ไหน และขั้นตอนการเพาะปลูกทำยังไงนะครับ <laughs> เออ นะ present นะครับ มันอย่างนี้มันจบสิ <laughs> เออ รายละเอียดนี่พูดง่ายๆว่า โอ้โห กรรม กรรมแท้ๆ แต่ถ้าเป็นที่ของเขาจริงๆเนี่ยแบบแบบมีโฉนดหรือมีอ่า เอกสารสิทธิ์นะ โอ้ พูดง่ายๆว่าเกษตรกรคนอื่นเนี่ย ไปทำตามได้เลย ถูกไหม ไปทำตามได้เลย เพราะว่าเขาบรรยายได้ละเอียดเข้าใจง่าย อ่า เอา เอาความรู้ของเขา เอาไปทำตามได้ เออ เป็นการเจาะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ เจาะเอาน้ำมาจากไหน เออ สูบขึ้นมา ทำยังไง ต่อ พ่วงต่ออะไรแบบไหนยังไงนี่ เขาจะบรรยายได้รายละเอียดมาก แล้วก็เกษตรกรเอาไปนำไปใช้ได้เลย เห็นไหม <laughs> เหมือนเจ้าหน้าที่เนี่ย นำเอา เอาบทความตรงนี้นะ เอาไปใช้ เอ่อ เป็นหลักฐานได้เลยเหมือนกัน <laughs> ได้ประโยชน์หลายอย่าง ได้ทั้งเกษตรกรคนอื่น แล้วก็ได้ทั้งเจ้าหน้าที่ด้วย เออ ได้ความรู้ด้วยนะครับ ทางเกษตรกรก็ได้ความรู้เพิ่มเติมว่าโอ้ ต้องต่อสปริงเกอร์เนาะ ต้องต่อท่อมาเนาะ เออ ต้องเดินน้ำเดินท่อมานะ อัดน้ำเข้ามา กระจายน้ำไปยังไงแบบไหนนะ อธิบายด้วยภาพแล้วก็เสียง ชัดเจนที่สุด นะ แล้วก็ถ้าทางทางเป็นเจ้าหน้าที่นี่ก็ได้ความรู้ไปก็คือว่าคุณอยู่ตรงไหนนะ คุณทำอะไร อ่า จุดนั้นเป็นจุดตรงไหน ใช่ไหม บอกให้เสร็จสัตว์ โอ้โห เป็นไง <laughs> นั่งฟังก็ ก็ยิ้มอย่างเดียวแหละ โอ้ ไม่ต้องไป หาอะไรมากมาย ลงในรายละเอียดได้เลย เจ้าหน้าที่ก็จบง่าย จบ จบภารกิจง่ายด้วย เออ ไม่ต้องไปสืบ ไม่ต้องไปค้นหา ไม่ต้องอะไรนี่ ทั้งภาพและเสียงก็บรรยายให้เสร็จสรรพ โอ้โห นะ ก็ต้อง ก็ต้องขอบคุณเขาด้วยนะ ต้องขอบคุณว่าเขา ทำไอ้ งานนี้นะครับ พรีเซนต์งานนี้ได้ละเอียด แล้วก็ ถูกต้องที่สุด เห็นไหม เออไม่ไม่คิดเลยว่าเขาคือคลิปเก่าๆเขาเนี่ยเขาก็พยายามจะไล่นะ เอฟ ซี นะเขาพยายามจะไล่ ไล่ลบนะครับไล่ลบ แต่อย่าลืมนะครับ เอฟ ซี เขา เขาดูดเอาไปตั้งแต่สมัยไหนแล้วนะครับเพราะฉะนั้น เขาก็อาจจะเปิดมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมาให้ชมกันนะว่าเออตรงนี้มันคืออะไร อยู่ตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เออมันก็เห็นกันไปเรื่อยๆ เอฟ ซี มันยิ่งชัดนะครับขึ้นเรื่อยๆทุกวันนะ ขอบคุณมากคุณวันชัยนะครับกาญจนานะครับจัน ดีนะครับ อ่าชัดเจนไหม เอฟ ซี ชัดเจนนะแอดว่าคราวนี้เนี่ย คราวนี้เนี่ย ไม่น่าจะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ก็น่าจะลงลงไปในหัวข้อเลยเออลงไปในนั้นเลย ถ้าอย่างนี้ ไม่ผิดแล้วก็ไม่รู้จะว่ากันยังไงแล้วล่ะนะครับ เอฟ ซี นะ เออแล้วก็ เรื่องอ่าของพูดง่ายๆคุณดาหวันนะครับสวัสดีครับผมนะครับ เรื่องของชาวบ้านนะครับเรื่องของชาวบ้านก็ไม่ต้องเป็น อ่าห่วงนะครับเพราะว่า อ่า ผิดเนี่ยอาจจะผิดบ้าง แต่ก็ไม่เยอะอ่ะ เอฟ ซี ไม่ได้เยอะเพราะหนึ่ง เขาอาจจะลุกล้ำหรือตัดนะครับตรงนี้แหละ อาจจะมีความผิดนะครับ ก็เป็นไปได้ แต่ว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนเขาไม่ได้กระโดดไปทำคนนู้นคนนี้นะครับเขาไม่ได้กระโดด เอ่อไปโดดทำของคนอื่นนู่นนี่นั่นเนี่ยไม่ใช่ เขาจะทำในที่ของเขาเองนะครับตรงนั้นอาจจะ ตัดต้นไม้อะไรที่ไม่ได้แจ้งนะครับอันนี้อาจจะเป็นความผิดนะอาจจะโดนปรับไปอะไรไปก็ว่ากันไป แต่ของเขาแล้วนี่โอ้โห <laughs> เออมันเด่นนะครับมันชัดนะครับ เอฟ ซี ชัดจนกระทั่งว่าที่ของใครเขาก็บอกชื่อให้หมด เห็นไหมมันอยู่ภายในตรงนั้น ทุกอย่างคือจบภายในเลย จบจบทีเดียวเลยในคลิปนั้น จบในคลิปเดียว เออ ไม่ต้องไปอธิบายหรือชี้แจงใดๆทั้งสิ้นน่ะเมื่อทั้งทั้งไถ ทั้งดันนะครับโอ้โห เห็นด้วยภาพนะ บอกได้เลยว่าเห็นด้วยภาพครับเออทั้ง ทั้งทำลายวัชพืชนะโอ้โหนะครับเห็นทุกอย่างนะครับเพราะมันภาพนี่มันชัดด้วยนะ เออแล้วก็ภาพมัน เออมันยิ่งกว่าโฟร์ นะครับ หลักฐานมัดแน่นมากถูกต้องครับผมคุณสุกัญญา เก๋นะครับสวัสดีครับผม เก๋มิติฟิลนะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เอฟ ซี คือหลักฐานนะมันมัดด้วยตัวของมันเอง เอฟ ซี มัดด้วยคำพูด มัดด้วยด้วยภาพ ถูกไหม มัดด้วยคำบรรยาย อ่า บรรยายนี่ก็จะบรรยายละเอียดมาก เกี่ยวกับเริ่มดำเนินการนะครับ อ่า ขั้นตอนการทำนั้นนะทำอะไรบ้าง เริ่มจาก เริ่มจากเริ่มแรก แล้วก็ไล่เป็น step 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 โอ้ อันนี้มันชัดเจนมาก ไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นนะครับ มันเห็นด้วยภาพนะ เอ่อ ทำลายวัชพืชยังไง อ่า สูบน้ำมาทำอะไรยังไงนะ เออ มากระจายแบบไหน แล้วสูบมาเพื่อทำอะไรนะ เออ ปลูก ปลูกอะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกหมดนะ ปลูกอะไร บอกหมด แล้วก็ตำแหน่งที่ทำอยู่ตรงไหนด้วย โอ้โห เป็นไง <laughs> ตำแหน่งที่ทำอยู่ตรงไหน บอกเสร็จนะ ชื่อเจ้าของเดิมใคร บอกเสร็จนะ เอฟ ซี ว่ามันจะจบไหมล่ะ อย่างนั้นนะ เอฟ ซี จบนะ จบในคลิปเดียว ไม่ต้องไปสืบ ไม่ต้องไปหา อ่า เรื่องละ เอ้ย ไม่ต้องไปหา อ่า ประ ประ ประจักษ์พยานนะครับ ไม่ต้องไปหาประจักษ์พยานคนอื่นนะ ไม่ต้อง ภายในคลิปเดียวจบ เออ เขาก็ทำ ทำไว้ให้อย่างดีมาก เอฟ ซี ทำไว้ให้ดูอย่างดีมากว่า เออ ใช่เว้ย เออ มันชัดเด่น แล้วก็ โฟร์ เค ด้วยนะ <laughs> ความชัดเจนนะคุณสมบูรณ์นะ สวัสดีครับผม ความชัดเจนเป็น มันเป็น โฟร์ เค ด้วยมันใสนะครับ ภาพชัดใส เสียงชัดเจนนะครับ โอ้โห อย่างนี้นะ ต้อง ต้องให้รางวัลเลย ถึงขั้น ถึงขั้นต้องให้รางวัลเพราะอะไร เพราะว่า อ่า เขา อ่า ชี้แจงรายละเอียดได้ชัดเจน แล้วก็ไม่ต้องไปสืบ ไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว แล้วก็คือเอาอันนี้แหละ ไปเป็นพยานได้เลย เออ ไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วนะครับ หลักฐาน เอาเป็นหลักฐานได้เลย ชัดเจนแล้วก็แจ่มแจ้งนะ แล้วก็ไล่ไปเลยว่ากี่กรัม กี่กรัม กี่กรัม ใช่ไหม เออ ตรงไหนบ้าง ก็ไล่ตามนั้นแหละ <laughs> เออ โอ้ จบเลย เอฟ ซี นะ